เราทุกคนล้วนมีจุดหมาย ความต้องการ แรงปรารถนา และความฝัน ผู้คนต่างเข้ามาใช้ชีวิตในเมือง ทำให้เมืองต้องรองรับความต้องการที่หลากหลาย นี่เองจึงทำให้เมืองมีวิวัฒนาการมาหลายศตวรรษเพื่อตอบโจทย์มนุษย์ ทั้งขนาด รูปร่าง โครงสร้าง และองค์ประกอบ กระบวนการกลายเป็นเมือง Urbanization ความเจริญก้าวหน้าของชุมชนทำให้เกิดการอพยพโยกย้ายถิ่นฐานของประชากร จำนวนของประชากรเพิ่มขึ้นและหนาแน่น มีความต้องการใช้ทรัพยากรมากขึ้น กระทั่งเมืองไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ทั้งหมด
การฟื้นฟูเมืองก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ เนื่องจากว่าสภาพเมืองเปลี่ยนก็ต้องมีการฟื้นฟูให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นอาคารที่ชำรุดทรุดโทรมก็ต้องมีการปรับปรุงให้ทันสมัยนะครับ
แนวคิดการฟื้นฟูเมือง Urban Renewal หมายถึงกระบวนการบูรณะปรับปรุงพื้นที่ขนาดใหญ่ภายในเมืองที่มีลักษณะเสื่อมโทรมหรือไม่ได้ถูกใช้สอย เพื่อทำให้พื้นที่กลับมามีประโยชน์ สอดคล้องกับความต้องการทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมร่วมสมัย
ในยุคแรกๆคำว่าการฟื้นฟูเมืองนี่มันกินความกว้างดังนั้นแนวทางการฟื้นฟูเมืองเองมันก็มีหลายแบบ ในยุคแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามบริบทของเมืองในยุคนั้นนะฮะแบบมันก็เป็นการสร้างเมืองใหม่ หรือสร้างแหล่งอยู่อาศัยใหม่ๆดังนั้นเมืองหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยปรากฏการณ์จึงคล้ายๆกันมีการฟื้นฟูเมือง เปลี่ยนพื้นที่เสื่อมโทรมในเมืองหรือใช้งานไม่เต็มศักยภาพเนี่ยสร้างขึ้นใหม่
หลายประเทศมีรูปแบบการฟื้นฟูเมืองที่เข้ากับบริบทของตนเอง เช่น ญี่ปุ่น และสหราชอาณาจักร ในประเทศไทย การเคหะแห่งชาติมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่อยู่อาศัย ชุมชน และเมือง เพื่อให้ประชาชนและผู้มีรายได้น้อย มีที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตที่ดี มุ่งเน้นฟื้นฟูเมืองให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมืองและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้
การแห่งชาติเราปีนี้เข้าสู่ปีที่ 49 แล้วนะครับ เรามีอาคารที่สร้างมาตั้งแต่ปี 2516 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนดินแดง ชุมชนรามอินทรา ชุมชนทุ่งสองห้อง หรือแม้กระทั่งชุมชนที่บ่อนไก่ เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูเมืองเนื่องจากอายุนะครับของอาคารมันค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีสมัยก่อนมันก็ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เรามีความจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูเมืองก่อนที่อาคารมันจะชำรุดทรุดโทรมไปมากกว่านี้
การฟื้นฟูเมืองเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็ทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยมีความเจริญแล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อการอยู่อาศัย
การรื้อย้ายปรับปรุงชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตการอยู่อาศัยที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งนี้มันเป็นภารกิจของการแห่งชาติ
เมื่อเมืองทรุดโทรมและใช้ศักยภาพได้ไม่เต็มที่ การเคหะแห่งชาติจึงเห็นความสำคัญของการฟื้นฟูเมือง โดยเลือกชุมชนดินแดง หรือแฟลตดินแดง เป็นโครงการนำร่องด้านการฟื้นฟูเมือง
มันก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลาไม่ว่าจะเป็นปูนหรืออิฐหรือว่าเหล็กนะครับ ก็ขึ้นสนิมกันหมด ซึ่งที่เห็นบางทีเนี่ย อันนี้น่าจะถ่ายทำจากห้องเก่าผมด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยขณะผมที่อาบน้ำอยู่แผ่นผนังปูนมันหล่นใส่ศีรษะเลย <laughs> ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเต็มเลยครับนึกสภาพดูนะครับ อยู่ในห้องน้ำกำลังอาบน้ำสระผมเนี่ยปูนมันหล่นลงมาเลย
มันจะมีปล่องให้สำหรับทิ้งขยะลงมาถึงข้างล่างเนี่ยมันจะกระจาย มีหนู มีแมลงสาบ มีอะไร ไต่ขึ้นมาได้ตามปล่องขึ้นมาถึงห้องเราได้เลยอ่ะ
จากสภาพอาคารนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี 2506 ซึ่งนับจากปีนั้นเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ อายุก็ร่วมจะ 60 ปีแล้วแต่นั้นสภาพผนังของห้องเนี่ยมันแบบมันยุ่ยเลยอ่ะเป็นปูนแต่ว่ามันหมดสภาพไง60 ปีนะฮะเอามือเนี่ยไปขูดเนี่ยมันเป็นรอยออกมาเลย
ดังนั้น การเคหะแห่งชาติจึงไม่ต้องการให้ผู้อยู่อาศัยมีความเสี่ยงอีกต่อไป ผลักดันให้เกิดโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงอย่างเป็นรูปธรรม โดยการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ จนได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี พร้อมทั้งอนุมัติดำเนินโครงการระยะที่ 1 เป็นโครงการนำร่อง
ได้มีแนวคิดที่จะทำการฟื้นฟูเมืองนะครับ ได้มีแนวคิดตั้งแต่ปี 2533 จนกระทั่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแผนแม่บทในหลักการนะครับ ในปี 2543 ทางคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มีมติว่าให้การแห่งชาติไปศึกษาเพิ่มเติมพร้อมทั้งทำกระบวนการการมีส่วนร่วม นะครับ รวมถึงหารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสม
อาคารพักอาศัยแปลงจีจึงเป็นหมุดหมายสำคัญของความสำเร็จในการฟื้นฟูเมืองที่การเคหะแห่งชาติ ร่วมกับภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคเอกชน ใช้เวลาหลายปี เพื่อสำรวจความต้องการของผู้อยู่อาศัยอย่างรอบด้าน และทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถปรับตัวได้กับการเปลี่ยนแปลงของเมือง
เคหะก็ต้องคำนึงถึง ประโยชน์ของผู้อยู่อาศัยทุกคนนะคะ คือเคหะก็ประชุมผู้อยู่อาศัยค่ะ ประชุมกันหลายครั้งนะคะ เรามีผู้นำธรรมชาติด้วยนะ ที่ไปร่วมพูดคุยกับผู้อยู่อาศัยเดิม
ก่อนจะมาอยู่นี้ทางการเคหะเขาก็จะทำความเข้าใจและก็จะมีห้องตัวอย่างอะไรเป็นรูปแปลนรูปอะไรให้กับผู้อยู่อาศัย ได้ดูก่อนนะครับ
โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 1 อาคารพักอาศัยแปลงจีทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนดินแดง มีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย ตัวอาคารมีความมั่นคง แข็งแรง เพิ่มพื้นที่นันทนาการ สวนสาธารณะ สวนผักลอยฟ้า คำนึงถึงการออกแบบเพื่อทุกคน การเดินทางสะดวก และมีการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งด้านกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของผู้อยู่อาศัย
เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องการออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ หรือที่เรียกว่า universal design เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เพื่อให้การพัฒนาเมืองเนี่ยมันสามารถรองรับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็จึงมีการพัฒนารูปแบบขึ้นมา
ก็ทำแล้วมันดีก็เอาขึ้นให้หมดบ้านเมืองจะได้สวยงาม
ก็อยากเรียนเชิญให้กับผู้อยู่อาศัยหรือว่าโครงการต่างๆ หรือชุมชนอื่นๆนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่แปลงจีเราเนี่ยเป็นการอยู่อาศัยที่การเคหะแห่งชาติ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้สร้างเพื่อยกคุณภาพการอยู่อาศัยให้พวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การเวลาเปลี่ยนไป เมืองก็ต้องเปลี่ยนเพื่อสอดรับกับการเปลี่ยนผ่าน ปรับตัวตามความต้องการของผู้คนให้เข้ากับยุคสมัย แม้ว่าการพัฒนาเมืองจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่การร่วมมือกันอย่างเข้าอกเข้าใจธรรมชาติของการอยู่อาศัย ก็สามารถทำให้มนุษย์มีบ้านที่น่าอยู่ ตอบโจทย์ความต้องการที่ยั่งยืน และเป็นแรงผลักดันให้มนุษย์อยู่ร่วมกับเมืองอย่างกลมกลืนมากยิ่งขึ้น